เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วทุกคนดูดิ UMP สัตว์โลกแห่งกล่องกระดาษ นี่เลย ไอ้ปืนนี้เลยพี่นุอยากได้มานานแล้ว แต่ก็ไม่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เป็น creator ก็ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ก็โอ้โหใช้ 200 โทเค็น อีกอันหนึ่ง170 140 120 เดี๋ยวพี่นุจะมาเหมาแบบทุกกระบอกเลยทุกคนก็เดี๋ยวจะมาดูกันดีกว่าว่าจะหมดกี่เพชรครับก็ ไปรับชมกันเลยดีกว่า น้องถามอีกจัดไป150ก่อน รอบแรกจะได้กี่โทเค็นเนี่ย 17 โอ้โห ถ้าเหมาหมดจะเกิดอะไรขึ้นเอ่ย จะไปทีที่2มันมีแค่5แค่4แค่3แค่6เองอ่ะ แบบมันไม่คิดจะมีเยอะกว่านี้เลยเหรอ โอ้โหเพิ่งได้40กว่าเจริญละทีเนี้ยต้องหมดกี่เพชรวะเนี่ย เออ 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 รับปืนมันไม่คิดจะออกมาเลย โอ้ยอะไรวะเนี่ย ออกให้ได้เธอ ปืนอ่ะเก็บไว้ทำไมเดี๋ยวเกลือก็ขึ้น อ๋อ ทุกคนดูนะมันไม่ขึ้นให้สักนิดนึงเลย มันไม่คิดจะแบบปืนออกสักแค่สักหน่อยนึงเลยเหรอขอสักหน่อยนึงนะขอสักกระบอกก็ยังดี ทุกคนดูดิมันไม่ออกอ่ะ ฮัลโหล GM โอ้โหหายไป 2,000 เพชร <laughs> คุณได้ใส่ปืนมาให้ผมบ้างไหมแล้วผมจะโอ้โห ผมส่งไป396โทเค็นแล้วมันยังไม่ออกให้ผมเลยเนี่ย โอ้โหต้องใช้เท่าไหร่เนี่ย200 400 300 400 500 600 600กว่า600กว่าโทเค็นทุกคน โอ้โหไม่คิดจะออกให้มั่งเลยเหรอเนี่ยโอ้ ไปสุ่มกันยาวๆครับตอนนี้396โทเค็นเราต้องใช้โทเค็นประมาณ600กว่านะครับถึงจะแลกได้หมดทุกกระบอกนะ พี่นุขออนุญาตรัวเลยแล้วกันทุกคน เดี๋ยวแบบไม่ทันใจ โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆ 600 กว่าโทเค็นปืนไม่ออกให้สักกระบอก โอ้โห เพชรหมดไปกี่เพชรวะเนี่ย โอ้โห ไม่ต่ำกว่า 5,000 เพชรแน่นอนทุกคน แล้วดูไม่ออกให้เลยนะ อ๋อแลกเลยละกันจังหวะนี้ ไป นี่เลยปืนที่อยากได้มานานครับ สวย ไปสุ่มต่อ ไปแลกมา เยี่ยม เอาให้หมด เอาให้หมด อย่าได้เหลือ หมดยัง หมดยัง โอ้โห สุดยอดจริงๆ ปืนบ้านี่ ไม่ออกให้สักกระบอก จะเก็บไว้ทำมะเขืออะไรนี่ GM ฝ่าย GM น่าจะลืมเปลี่ยนปืนแน่ๆทุกคน โอ้คลิปนี้พี่นุน่าจะหมดไม่ต่ำกว่า 5,000 เพชรแน่นอน ก็ใครหมดเท่าไหร่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ